วันนี้เราจะมาเล่นนะครับผมตัวตามเบคอนนะครับผมในรอบชิงของ Rov Pro League นะครับทุกคน เอาละครับผมเซตที่เบคอนสามารถชนะได้ในเกมแรก สตรีมเมอร์ที่เอามาเล่นจะทำได้ไหม
โดนนะโดนนะ
จำได้ว่า
โดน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 
จริงแอลมอนบีเขาเฮ้ยฟิก
เอออย่า เอออย่าโด อย่าโด
อะไร
เฮ้ยเราต้องเต้น TikTok ก่อนเพชรเราเป็นเบคอนเราเต้น TikTok ก่อนเราฆ่าได้
ป้อมการจะแตก
โอเคขอบคุณมากนะ
ป้อมการจะแตกมันต้องมีคนกันกลาง
เรียกกูทำควยเลยวะ
แอมอนวีไม่การกลางอ่ะกูเล้าเซนเซงอนนะ stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นนะครับผมตัวตามเบคอนนะครับผมในรอบชิงของ Rov Pro League นะครับทุกคน
มาเร็วๆไอ้แว่นเซนเซมา
อ่ะ
อ่าเกมแรกก็จะเป็นไวโอเลตลูอี้ชักหน้าวันเดอร์วูแมนฉี
อ๋อ อ๋อคือผมจะได้เป็นคีเซนเซเหรอพี่
เมื่อมึงเป็นแว่นเซนเซเขา
จริงปะ เอาละครับผมเซตที่เบคอนสามารถชนะได้ในเกมแรก สตรีมเมอร์ที่เอามาเล่นจะทำได้ไหม
เฮ้ยจะทำได้ไหมนะ
คือ stream ผมอะเบคอนจีนแดงมาแล้วอะ
ไม่ตัวมาเลเซียมันน่าเล่นกว่าไง
เออตัวแม่งมีมีเหี้ย
ตัวมันเข้าเออตัวมันเข้าแบบ
นี่ใจโลเลอ่ะ
อันนี้กูเป็นคิมแล้วนี่กูต้องเล่นไปเต้นไปด้วยปะ
ไอ้บนบนบน
มัมมี่อย่าลืม donate ให้คิมด้วยนะ
ไปด้วยดี
คิมก่อนกับคิมกับมาก่อนนะ
ร้าวเซนเซ
ได้เลยจ้าเออ
คือ
มึงมึงชื่ออะไรนะ
พี เจ เอ็กซ์
อ๋อ พี เจ เอ็กซ์ โอเคไอ้เหี้ยเหมือน ดี วี ดี เลยเหี้ย
ดีนะไม่มีรหัส
<laughs> พี เจ เอ็กซ์ ขีดสามเก้าเก้า
เอ้ยบนบนไปเยอะบนไปเยอะบนไปเยอะกูต้องทำตัวให้รวยกู
รอคิม
ร้าวเซนเซไปไหนดีล่ะ
จำได้เกมนี้
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ไม่เคยเล่นตัวนี้กลางไอ้เหี้ย
เอ๊ะหวานเป็ดหวานเดินหน่อยเดินหน่อยอย่ายืนนิ่งนะแข่งเขาไม่ยืนนิ่งกันเว้ย
ถ้ามีใครจะจ่าย
เออเออ
เออเป็นหวานขยำหน่อยดิเออ
เขาเรียกว่าเป็นการแบบปิด
ขยับตัวหน่อยครับอย่ายืนนิ่งเดี๋ยวมันเหมือนควาย
แอมบอนวีถอยมาก่อนแอมบอนวี แอมบอนวี แอมบอนวี และจังหวะนี้นะครับผมแอมบอนวีเข้าไปโยนเกมแบบนี้บอกเลยครับว่า เอ็ม วี พี ไม่น่าจะได้นะครับ
เดี๋ยวหักเงินเดือนนะครับแอมอนวีครับ
กูทำอะไรผิดวะกูทำอะไรผิดวะไอ้สัส
คุณอยู่คนเดียวอะครับ
ฮะ กูไม่ควรเปิดเลยใช่ไหม
คุณมันเป็นเบคอนตัวปลอมครับผมคุณมันเป็นเบคอนแล้วมัน
อะไรวะ
มาด้วยครับคุณครับ
แล้วพวกมึงอ่ะไม่น่าเจ็บเลยเอาจริงไม่น่าเจ็บขนาดนั้นเลย
มีบอมีบอครับมีบอ อะกับ
สโล
กับบ้านกับคิมไหมหมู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 เป็ดหมูเป็ด
เฮ้ยตกรถ ช้างตกรถครับ
ไม่แต่อันเนี้ยลูกเกมเนี่ยเป็นลูกเกมตามแข่งนะเพราะว่าต้นเกมเนี่ยเกมแรกมันยับมากเราคอสเพลย์เป็น
อ่า
แอลมอนบี
เบคอนไง
โดนนะโดนนะ
จำได้ว่า
โดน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 
จริงแอลมอนบีเขาเฮ้ยฟิก
เอออย่า เอออย่าโด อย่าโด
อะไร
เฮ้ยเราต้องเต้น TikTok ก่อนเพชรเราเป็นเบคอนเราเต้น TikTok ก่อนเราฆ่าได้
ฆ่าได้แล้วต้องเต้น TikTok
อ่ะใช่เราเต้นชูก้าชูก้ารุน
เอาดัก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 
เป็ดหวานแย่นะครับข้างบนเนี่ย
เฮ้ยบอครับบอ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 
เอามันหวีว่ะเอามันหวีว่ะเอามันหวีว่ะ
ผมมีสโลผมมีสโล
เอามันหวีว่ะเอามันเอา
เออ
เอ้ยยังไงเล่า ลมรัก
ใครเปิด
ไอ้นี่นี่ไม่ต้องกลับบ้านไอมอนวีไอมอนวีเอาบอไป
แดงไฟเลย แดงไฟเลย
ใช่ค่ะ
ยังจะไม่มากันข้างบนด้วยเหรอโอ้ยหนักหนาจังวะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ประมาณสิบห้าวิถึงสิบห้าวิเอง
ต่างทุกตรง เป็ดหวานกลับมาเป็ดหวานเป็ดหวาน
เรียบร้อย
เฮ้ยเพื่อนเรียกอะไปก่อนนะไปก่อนนะเป็ดหวานเจอกัน
เรียบร้อ ย เรียบร้อย
โอ้ย
พอดี
ก็ชาร์จอยู่เรียบร้อย
พอดีล้าวเซนเซเรียกอะดี
เออ มาเคลียร์กลางกัน pjy ไอ้ที่กูจำชื่อไม่ได้ว่ะเหี้ย
อยากไปอยากไปเต้น TikTok กับ กับล้าวเซนเซมากกว่า
ได้ ไม่ไรไม่ไรเดี๋ยวเดี๋ยวโต้งอยู่เองโต้งโต้งอยู่ได้
อ๋อ
อะไรนะครับ
อ๋ออ๋อเอามึงก็สรุปมึงเป็นชื่อตรงเหรอ
เอ้ย
หวาน
มันเยอะมากมันเยอะมาก
เป็ดหวาน
เฮ้ยเอาบอเอาบอไปเป็นหวานเอาบอเอาบอ
เออเอามันเอามัน
เออเออ slow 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 slow
วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามอยู่วิ่งตามอยู่
ยิงมันยิงมัน
สวยเอาบอมีบอมีบอค่ะ
มีบ่อไหนบ่อ
มีบอไอมีบอไอ
เรียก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 ได้ป่ะเรียกได้ป่ะ
ไอมีบอไอ
เรียกได้ป่ะ
เฮ้ยมามามาเรียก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 มาเลยมาเลย
มาช่วยล่างครับ
แล้วก็บนนะ
เอามันครับเอามัน
มีบอมีบออยู่มีบออยู่มีบออยู่
ทีมตีอยู่ไม่ไม่อยากเข้าไม่อยากเข้าเออเข้าหน่อยก็ได้เดี๋ยวมาใหม่ไม่ได้แล้ว
เอาไม่กลับมา
ครับผมเราเฮ้ยเราดับดับดับตัวอย่างนี้แม่งก็โหดเหมือนกันนะดูสกอร์กูดิสกอร์พวกมึงอย่างโง่เลย
กลับไม่ได้นะครับ
เอา เฮ้ย
ขนาดกูตายก่อนนะ
เฮ้ยพี่พี่ไอมอนพีไม่มีนิสัยบูลลี่อย่างนี้นะครับไม่มีนะครับกูทำพูดตามอย่างนี้ไม่แล้ว
เออ แอลมอนวีอย่านะครับ
ทำไมแอลมอนวีบูลลี่จังเลยอ่ะ
เออ
วีนิสัยไม่ดีเลย
เนี่ยมึงพวกมึงให้กูเบรกอ่ะดูดิขนาดกูตายก่อนนะ
กรุณา กรุณาฟังโค้ดไลไลผลด้วยนะครับ
เฮ้ยมานี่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 เอามันไปเอาอยู่ อะไรลิงอะไรอะไร
ตามมาอยู่ครับตามมาอยู่ครับ slow ครับ slow ครับ slow ครับ
กลางครับกลาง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 ครับ
slow ครับใส่ครับสวยครับ
มีบ่อมีบ่อไปเข้าบ่อไปเข้าบ่อครับไปกันแล้วตรงนั้นอะไปตรงนั้นเลย
ออกกลางออกกลางออกกลาง
สวยครับสวยครับ
มึงวางบอกไกลจังวะ
โซโล่ได้
สวยครับเป็ดหวาน
อ่ะมีบ่อมีบ่ออ่ะมีบ่อ
ถ้าฟอร์มพวกคุณเล่นกันอย่างนี้นะเอาชามไปเลย
ไอ้คิกซี่คิกซี่คิกซี่มันเอ๋อจัดอยู่นะ
อีกที่มันกลัวไงพี่ไอ้คิมลาวมันเล่นดีเกิน
คิกซี่เดินแหลมมากเลย ไอ้เป็ดสูงหน่อยสูงหน่อยไอ้เป็ดหวานสูงหน่อยครับเป็ดหวาน
ขอกลับก่อนนะขอกลับก่อนนะขอกลับก่อนนะ
พี่พี่พี่เป็ดหวานสูงหน่อยพี่เป็ดหวานเฮ้ยรับ
เอาเลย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 
กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วคิมลาวมาแล้ว
แอลมอนวีเอาครับเอาหน่อยเอาหน่อยพอแล้วพอแล้วพอแล้วสูงไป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 
ได้ได้ได้ เอาไอ้สัตว์
เออกลับมาเอามันวีกลับมาเอามันวีกลับมา
ใจอย่าตกใจอย่าใจเสียดิครับอย่าใจเสียอย่าใจเสียเป็นนี้แหละ
อ่ะเรากลับกันหมดแล้วกูทำยังไงแหละเฮียกลับกันหมดเลยไอ้เหี้ย
ดีแล้วกูไม่ไปอ่ะ มึงจับกูโยนด้วย
ไอ้ ไอ้เฮียกลับทีเดียวสามคนไอ้สัสเฮ้ยพี่แม่งมีคนบอกว่าเบคอนปะทะหมูแดดเดียวไอ้เฮียบูลลี่นะ เอ้ยไปไปบอกเบคอนได้นะเจอเบคอนปลอมพวกกูได้นะไปท้ามาชนได้นะใครตามคิมแล้วอย่าลืมไปกดไลค์ TikTok เลยนะครับเต้นบ่อยมากเอ้ยกระบอบอบอเป็นหวานกลับไปกลับไป อ้าว
เฮ้ยเป็ดแล้วเหี้ยอะไรวะ
ไม่มึงมึงวางบ่อทำมะเขืออะไรตรงนั้นน่ะฮะไม่วางตรง
เป็ดหวาน
กลางไอ้เวท
slow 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 ใส่เลยใส่เลยแอลมอนวี
ตัดเลือดอยู่ครับตัดเลือดอยู่ตัดเลือดอยู่ อุ้ยสวยสวยดิกกี้ดิกกี้ดิกกี้เก้านิ้วเนี่ยเก้านิ้วเปล่า
เรียกเรียกเรียกได้ป่ะเรียกได้ป่ะ เรียกหน่อยเรียกหน่อยขี้เกียจเดิน
เฮ้ยมีคนมาเรียกเรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
ล้างให้อยู่ล้างให้อยู่
เรียกเหี้ยอะไรในป้อมล่ะเดี๋ยวตีตีได้ปะตีได้ปะ
เอ้า ไม่กลับไปถ่าย TikTok ก่อนไม่ตีครับกลับไปกลับไปถ่าย
เอ้าไอ้เหี้ย
TikTok ก่อนไม่ตี
กูไม่ได้ครับ
ลิงลิงบาเลนเซียโลลิงบาเลนเซียโล
เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
เฮ้ยแต่จริงลูอี้กลางก็ดีเหมือนกันนะกระชังใช่ไหมเพชรกล้วยมันก็ไม่ได้แย่นะ
เราควรจบไม่เกิน สิบสามจุดสองแปด
ควรควรมาเล่นกับผมบ้างครับ
จุดสอง
เฮ้ย
อ่ะมึงก็มาดิไอ้เหี้ยมึงก็มาดิเนี่ยกูเรียกกันแล้วมาดิอยากเล่นก็มาดิ
อ๋อเยี่ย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 
มาแล้ว
มึงว้ามาสิไอ้เป็ดว้าไอ้ขี้โง่
ผมตะโลอยู่ไหม
เอาบอกไป
ปั๊บจังวะ
เฮ้ยมันรอด
ไอ้สัตว์กูจะกลับ
เฮ้ยลิงได้เปล่า
ไอ้ควาย
เฮ้ยแต่ไม่โดนโอ้โหเฮ้ยมันแรงแล้วมันแรง
กูช่วยแล้วไอ้เหี้ยกูเป็นแมนกูช่วยได้แค่นี้
เฮ้ยมันแรงแล้วเฮ้ยมันแรงแล้วอ่ะเฮ้ยมันแรงแล้วอ่ะ
เอาบอลวีวิ่งไปโน
เอาไปนะ
กูวางบอกจริงไม่ไหวแล้วทีมเรา
อย่าตาย อย่าตาย
ไม่ได้กูวางลำบากไอ้เหี้ยกูถ่าย TikTok อยู่
ที่มันจะไปวางทำมะเขืออะไรข้างหน้า
ผมต้องไปหาตังค์ก่อนวะ
มีใครอยู่ข้างหน้าไอ้แม่ย้อย
อันอันอันนี้คือเราจำลองการคอเกมด้วยเหรอ
ไม่เช็คไม่เช็คไงไม่เช็คคนดูดูไม่เช็คอยู่
เขาก็คอกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขาด่ากันตลอดเลย
มีใครตัดเลือดยัง
เอามาดิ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 สามมาดิ
เฮ้ยกำลังไปกำลังไปกำลังไป จ้าเอ
มีบอกให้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 บอกให้สวยสวยดิกกี้ดิกกี้สวยดิกกี้ดิกกี้สวย
เอาอีก
เออ แอมมอนวีมาเลยลาเซเรียกแล้ว
เดี๋ยวป้อมกลางจะแตกป้อมกลางจะแตก
โอเคขอบคุณมากนะ
ป้อมกลางจะแตกมันต้องมีคนกันกลาง
เรียกกูคุยเลยวะ
แอมมอนวีไม่การกลางอ่ะกูเล้าเซเซงอนนะไปค่ะเจเจเดดีวีดีไปไปดีวีดีไป
ดีวีดีอะไรวะ
กู
พี เจ เอ็กซ์ วัน
มีเจ
เฮ้ยมันแหลมแหลมแหลมแครี่แหลมเฮ้ยเฮ้ยอาจจะจับได้ไหม
ไปมา
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย
สวยเด้บากี้เอาจัดดิกกี้เอาจัดดิกกี้เอาจัด เรียกแล้ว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 
ตายมันไอ้นั่นตายไอ้ไอ้นี่ตาย
อีกซี่ตัวกากแล้วบอลตบมัน
เฮ้ยมาวูของมาวูของมาวูของมา
เอาขวาขวาขวา
ลิงลองลิงลองลิงลองลิง
กันอยู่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  กันอยู่กันอยู่กันอยู่
เห็นไหมมามา
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยผมบอกคุยอะไรไม่ดูเลย
ไล่อยู่
สามทางสามทางสามทางครับสามทางครับ
ง่ายง่ายอยู่นะ
เอาลิงเปล่าเอาลิงเปล่า ล้าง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 
สวยครับสวยครับสวยครับ
เย็ดเค
อย่าใจเสียอย่าใจเสีย
ไอ้ ไอ้นิกมันก็เอาอะ offlane
แนวทางการเล่น mage Pro League ใน rank หนึ่งร้อยห้าดาว
เมื่อกี้กูลืมมาตัดบากี้
แล้วทำไมไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ พี เจ เอ็กซ์ มันรวยจังวะไอ้เหี้ยโรมมิ่งอะไรวะเนี่ย
มันไม่ตายเลยมันไม่สุดเลยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
มันไม่มีใครเอาลงไงก็ ลงแชมป์สี่สมัยก็อย่างนี้แหละครับ
เราเป็นคนแล้วค่อยว้ามา
จี้ไปเลยครับจี้ไปบนเลย
ลืมดูมันติตัวเองเมื่อกี้
อย่างนี้เหรอ
หวังคาร่าเขาหลังครับ
ทาร่าลงไป
เดี๋ยวดิดิตีอยู่แต่เล่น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 อยู่สวยแต่เล่นอยู่แต่เล่นอยู่สวย นิกกี้ระวังตายครับนิกกี้กินยากินยากระตุ้นยัง
นิกกี้อะไรวะใครนิกกี้วะ
นี่มันนิกกี้เก้านิ้วอ่ะ
เอาวางบอวางบอวางบอกลางเลยไปเลย
วางตรงนี้เลยเหรอ
มาแต่ละรอบโคตรเหนียวเลยสัตว์
บอสก่อนได้เลยจบ
กลับบ้านไหมคะกลับบ้านไหมคะ
เอามามามาเอาไอ้ไอ้ carry มันอะเอาปะ
ดีก่อนนะเอ้า
ไอ้เหี้ย
แอมมอนวีลาก่อนลาก่อน
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว
สู้ๆค่ะโบเคนไทม์เอ้ยคุณพูดจาอย่างนี้ได้ไงครับพวกผมมันเบคอนจูเนียร์ครับคุณพูดอย่างนี้นะครับ
เล่นดีๆก่อนเอาดักเอาดักเอาดักไอ้เป็ดมายิง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพีพีเจเอ็กไปโซนให้
เดี๋ยวกูเกี่ยวให้แล้วกูอันตีนะ
เดี๋ยว พี เจ เอ็กไปโซนตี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 
ลิงอยู่นู่นเลย
เอาเลยค่ะเลยค่ะ
ไม่มีผลิตโอเคสวย
เดี๋ยวพี จี เอ็กซ์ กับ ดี วี ดี ช่วยโซนเองค่ะ
ดี วี ดี เลย
วิกยัดหน้าครับวิกยัดหน้า
มึงฟิกอย่างหน้ามึงเป็นช้างไอ้เพชรไอ้ฟิกทำเหี้ย
ไอ้ลิงลิงกลางลิงกลางปิดไหมปิดไหม
เออขนาดดูเขาต้องฟิกกัน
เดี๋ยวก็โดน
โอเคไปไปไปฟิกต้องฟิกกันโอเคโอเคมา
ต้องแอคหน่อยแอคหน่อย
มาไอ้บอลมีมาไอ้บอลมีมาเว้ยมามามา
กดเลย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 
ลิงหายไปไหน
กดเลยบุก
กูไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
ไอ้บอลมีช่วยดิไอ้บอลมีบุกดิ
แอปเปิลวี
โอ้อะไรวะ
แอปเปิลวีไม่กดเลยอ่ะ
เออ
ฮะกดอะไรวะ
ไม่กดตาม
เมื่อกี้ตีไงใจเข้าไปฆ่าพี่ป้อมใหญ่อะ
เอามึงกดเหรอกูไม่เห็นเลย
โอ้โหอะไรวะ
มีคนบอกกูโดนทิ้งเหมือนในแข่งเลย
กูไม่เห็นจริง
ในแข่งก็โดนทิ้งเหี้ย
กูเห็นที่กูใส่แล้ว
ใช่ในใน
เออ
ตลอดเลยว่า
กูไม่อยู่ตัวนี้เออตายศพ
เออเบเบเบ
ลบอยู่กับเมด
อันนี้กล้องกำลังจับผมอยู่ใช่ไหมครับผมเต้นอยู่นะครับ ไอ้เหี้ยเพชรมึง เอ็ม วี พี ป่ะ
พี่ เอ็ม วี พี